สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสาธิตวิธีการทำข้าวมันไก่โดยใช้หม้อความดันไฟฟ้านะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะทดลองใช้เป็น 20 นาทีในการทำตัวไก่นะคะ เราจะมาดูกันว่าไก่ของเราเนี่ยจะนุ่มขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในเมนูการผัดที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้เป็นเมนู fry นะคะ ก็กดไปเลยที่ค่ะที่คำว่า fry นะคะ แล้วก็กด start เลยค่ะ เราก็รอจนตัวหม้อร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มผัดกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำข้าวสารที่ซาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปผัดกับขิงแล้วก็กระเทียมนะคะ โดยผัดจนกว่าจะหอมนะคะ จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ เติมน้ำซุปไก่ลงไปนะคะ ตามเหมือนเวลาที่เราหุงข้าวเลยค่ะแต่เราเปลี่ยนแค่จากน้ำเป็นน้ำซุปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ อย่าลืมที่ว่าตัววาล์วปล่อยความดันอย่าลืมให้อยู่ที่คำว่า close นะคะ ส่วนในเรื่องของเมนูนะคะ เราจะเลือกคำว่า peel out นะคะ ก็คือจะใช้เวลาเพียงแค่ 15 นาทีนะคะ เห็นไหมคะว่าเราสามารถกินข้าวมันไก่ที่อร่อยมากๆได้ ในเพียงในเวลาอันสั้นนิดเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องปล่อยความดันก่อนที่จะเปิดหม้อนะคะ หลังจากที่วาล์วสีชมพูเนี่ยลดตัวลงนะคะ เราก็จะเปิดหม้อเลยนะคะ ก็อันนี้ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็เราก็สามารถนำไก่ตรงนี้นะคะ ไปทอดได้นะคะ